Ducati Panigale V ทู คันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ รถวิ่ง เก้าพันสองร้อย กิโลเพิ่ง service เปลี่ยนยางแบตของเหลวมาตอน เก้าพัน กิโลนะครับ วิ่งเพิ่มอีกแค่ สองพัน เอ้ย สองร้อย กิโลเท่านั้น wrap สติกเกอร์แข่งมาอย่างดีนะครับ สวยงามมาก พอมาพร้อมกับ warranty ศูนย์สามปีนะครับคันนี้อ่าเดี๋ยวดูของแต่งชิ้นแรกก่อนนะครับท่อ Akrapovic คาร์บอนสวยมากนะครับอ่าอยากให้ดูงานใกล้ๆ สวยจริงๆ เสียงเล่าๆเลย แล้วก็ยางหน้าหลัง Diablo Super Corsa นะครับ อยากให้ดูดอกยางนะครับ ดอกยางเหลือๆ โอเค ข้างหลังสวยงาม มีการแข้ง Ducati Performance นะครับ การแข้งเครื่อง รถกริปมากนะครับ wrap สติกเกอร์แข่งมาอย่างดี โอเค แล้วก็การแฮนด์ Ducati X Rizoma นะครับ ปั๊มบ่งปั๊มเบรกสวยๆเลยนะครับ แล้วก็มีการ์ดหม้อน้ำ อาร์ เอ็น จี ให้นะครับ ให้ดูนิดนึง รถสวยจริงๆนะครับ โอเค ชิวหน้าดำพิวอีกสวยๆเลย แล้วก็ที่อุดกระจกตรงนี้นี่มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ สวยจริงๆอ่าครับ แล้วก็ของยาอีกหนึ่งชิ้นเลย คันนี้มีการสะบัดโอลินมาให้นะครับ หนึบหนึบ โอเค เลขไมล์ เก้าพันสองร้อย กิโลเท่านั้น อยากให้ดูสีถังนิดนึงนะครับ สวยจริงๆ เงาวิ้ง โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ โอเคครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ราคาระเบิดเล้าๆเลย ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นดอกเบี้ยเราจ่ายเช่นเคยนะครับ สี่ ปี ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้า ปี ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใครกำลังหา วี ทู แต่งเต็มขนาดนี้ warranty ครบๆเลยนะครับ สาม ปี ติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ